คือคือ
เฮ้ยโผล่มาจากไหนวะไอ้ไอ้ไอ้ spy สายลับ มา come on เฮีย ให้ไวมาตรงนี้มาตรงนี้เดี๋ยวหยิบสี่ตรงนู้น
เริ่มต้นใหม่จากจากหนึ่งร้อยเป็น
มุกทุบท้องไว้ นี่นี่นั่นบึ๋ง สมรกเตสมรกตัวไอ้เฮ้ยหูหูหล่นอีกแล้วแต่ ไป ให้น้ำมนต์หน่อยดิสัตว์ ลึงนะ เฮ้ยเพื่อน บออย่ามาปฏิเสธเพื่อนนะ ให้ทำหน้าตาดีๆหน่อย นายอย่าวงแว้งกับเรานะเว้ย ไอ้สัตว์เอ้ยทำเป็นฟอร์มเอ๊ะเหม็นเหม็นจับเหม็นจับเดี๋ยวเดี๋ยวรอแม่งเลย
ธรรมชาติ
เดี๋ยวผมน้ำมนต์แม่งเลย
ผู้ใดมันขี้เดียดคักจับศาสตร์มันเลย
นี่ ก่อน on the rock เด็กเห็นไหม ของจริงสัตว์นี่มึงอ่ะ นี่เป็นไงผมน้ำมนต์อ่ะ
คือคือ
เฮ้ยโผล่มาจากไหนวะไอ้ไอ้ไอ้ spy สายลับ มา come on เฮีย ให้ไวมาตรงนี้มาตรงนี้
เร็ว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 
เกินเกินทองเพลง
ตรงเทงมันเกินไป
ใส่แว่นดีแล้ว มา
เร็วเร็วอย่าเกินไปอย่าเกินไป
เขาตักจะหมดอยู่แล้วจะมาแหวะแหวะเดี๋ยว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  อย่าเอาเสื้อมา
เร็ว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 
มัน มันเปื้อนมันเปื้อนอย่าไปยุ่งกับมัน
มันลีลา
เฮ้ยรอรอแหลมก่อน มันเข้าคิวอยู่ มาให้ไวเพื่อนรออยู่คุณ
อันนี้หางผมนะ
รู้แล้วนี่ขอยแหลมมึง ให้เร็วด้วย
ห่วย
เพื่อนรอเนี่ย คุณอย่ามาสลองกองแกงกับผมนะเดี๋ยวผมสลองสแลงกับคุณนะแล้วคุณอย่ามาสะบอกสะแบกกับผมไม่ได้นะไป เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบมัน ไอ้สัตว์ผมคอเอาผ้าผ้าไว้ มันช่วยคุณอะไรคุณไม่ได้หรอกผ้านะภาระนั่นแหละ
เร็ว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 อย่าลีลา
เอาไปให้ไว
อย่าลีลา
เอ้ย
อย่าลีลาเยอะ
โอ้ย
คุณหนีไม่ได้
นี่ออกแล้วมึง เอาลูกค่อยๆไปลูกค่อยๆไป
ไป
นั่นทำเป็นฟอร์มแหมไอ้ที่ เค เอฟ ซี ทั้งนั้นน่ะ มึงรู้ไหมนั่นน่ะ เค เอฟ ซี เต็มๆอ่ะนะ
พิซซ่าทั้งนั้นแหละ
ลิซ่าทั้งนั้นน่ะเพื่อน มันคือโบมากเลยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้อยๆเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวหนักเดี๋ยวหนักเดี๋ยวไม่สบาย เอ๊ะเราต้องค่อยๆไปทีละหน่อยสองหน่อยพอ หลายรอบ ตัดผมน้ำมนต์ให้ดีดิกดไปนะ ไป อ้วน
<laughs> หมูตอนเลยพวกกัน
ล่ำบึก
ซาร่าก็เริ่มหนาแล้ว
เออสาระเขาสูง
อืม
สูงกว่าผมแล้วเนี่ยสาระนะ ลุกไป
เลยผมแล้วมั้ง
เอ้านี่คิมนี่สูงกว่าผมแล้วเป็นหนุ่มกันหมดแล้ว หนุ่มแท่งทองหมดแล้ว ของจริงเห็นไหมน่ะบึ๋งอ่ะหัวซิกแพคไงไม่อยากจะโชว์ ไอ้ให้สองหอชี้เป้านะสองหอชี้เป้านะ อย่าให้ เสียโอกาสนะเพื่อน ไม่สนิทอย่ามาตลก แล้วอันนี้ก็ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
ร้าน
นะ
แหม
บ้าบอมากเลยอะไรวะ
ทงเทงอย่าลีลาเยอะ
คุณจะมาเหลี่ยมกับผมนะรออยู่นะคุณมันเป็นรอบๆไปนะไม่มีการตัดหน้าตัดหลังนะคุณ เข้าใจ
อะไรไปใส่
นู่นนู่นดูพี่พี่กันทูพี่กันทูบอก ไปนั่นน่ะคุณใส่แว่นถูกแล้วไป ผมบอกให้คุณใส่แว่น
อะไรวะน่ะ
เยอะเกิน
ทีเดียวทำไมไม่บุหรี่อยู่เนี่ย
นะ โอ้หายเลยเอาเยอะเกินอีกแล้ว
ก็จริงอ่ะ
บ้าชิบหายเลย
ใครทิ้งบุหรี่
ดูเขาสิ
ใครทิ้งบุหรี่
แม่เอาไปพองั้นนะเอาไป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  ใครมาก่อนเมื่อกี้ เป็นคิวคิวรอบๆไปนะ
เอาอย่างมาก่อนหนึ่งวินาทีอ่ะ
นี่ นี่นี่นี่หนูมาทางนี้น้ำมันหกน้ำมันหก
โอ้ยโอ้ย
อย่าให้มันหกเอออย่าให้มันสวยมุ้ยสวยมุ้ยไปสวยมุ้ยปุ้ยปุ้ย นี่เห็นไหมพี่ฟิล์มเนี่ยแม่งล่อเกือบเต็มถังเลย ไปสองหอชี้เป้า สองหอชี้เป้าให้สองหอชี้เป้าเร็ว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  มันเป็นงานเร่งด่วนเพื่อนมันเป็นงานสายลับ มันเป็นสายลับที่ เป็นงานลับลับที่สุด ลับมากที่สุด นี่เป็นงานเนี่ยองค์กรเราจะต้องขับเคลื่อนไปด้วยบุคลากรที่ สุดยอด แม้แต่ขี้แล้วก็ปะทะ ไม่สะเทินน้ำสะเทินบก เฮ้ยบกเพื่อน
เทเลยเหม็นแป๊บเดียวเทเลย
เฮ้ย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 ไม่ใช่
เทเลย
ไปนู่นก่อนไปไกลๆก่อนไอ้มาล่อจ้อจ้อเดี๋ยวมันล่อเลย
ไปไกลๆก่อน
ไปไกลๆนู่น แม่จะมาเล่นกันใกล้ๆได้ไง สองหอเขามีนำทิ้งดู ตาม จี พี เอส สองหอไปนู่นลูกไป
โอ้
เอาอีกแล้วเยอะอีกแล้วโอ้ย เฮ้ย เอ้า นี่ไม่ขี้กระเด็นไม่ใส่ ลองนะไงลองปากปากเดี๋ยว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 ไอ้ลองปากนี่เดี๋ยวกูไปปลด เค เอฟ ซี มันเลยเดี๋ยว จะซ้ำไหม
ลีลาเยอะ
ห้องวีห้องวีไอ้น้อง
ทงแดงลีลาเยอะ
เฮ้ย อย่าเดินแบบซอมบี้เดี๋ยวเราต้องเดินแบบมีพลัง
ใช่ตะขี้ไหม
ไอ้นู่นนู่นสองหอเขาชี้เป้าอยู่ลูกเดี๋ยวสยามสองหอเขารอนาน นี่
สิ่งมีชีวิตธรรมชาติ
เฮ้ยมันเป็นสิ่งชีวิตในที่ของเราทั้งนั้น นี่นี่เบื้องหลังการถ่ายทำเพื่อน คนกินพืช แม่คนกินสัตว์กินพืชยืดชีวิตเออ พืชมีสิทธิ์กินดินสิ้นสงสัย วันเวลาแลลับหน้าแตกต่าง แต่สุดท้ายผืนดินก็กินคนเอาไป ไปลูกไปเออเยี่ยมไปเลยกู อืมมันต้องอย่างนั้นลูกสองมือไปเลยถือง่ายๆใจเย็นๆหายใจลึกๆเจริญอานาปานสติไป เจริญกายคตาสติไปด้วย สติปัฏฐานสี่รอบตัวโอ้โหมือเดียวด้วยโคตรเฟี้ยวเลยนะ เนี่ยเริ่มลงมาในบ่อด้วยสิโอ้โหไปตรงนี้อย่าให้มันหยุดนั่น ไหวเอ้ย มึงอย่าให้มันหกตรงนู้นสิมาทางนี้ โอ้ย พูดดีบายเค้กแล้ว เร็วๆ come on
เป็นตมไปแล้ว
ฮะ
นี่แหละพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์ มาอยู่ตรงนี้หมดนะ
อืม มันเป็นรังเกียจแหม มันเป็นรังเกียจรังงอน อืม มันเป็นรังเกียจแหม นี่แหละเบื้องหลังของมึง นั่นนั้นน่ะ
ดึงเกมนั่นนะทางคุณ ดึงเกมกันนั่นนะ
อืม อืม
ไปเร็วๆอย่าดึงเกม
แน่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  เจอของดีแล้วเป็นไงแล้วเนี่ยเห็นไหม อ่าของดีจากบ่อเก็บไปก่อน อ่า
เนนลูกเนน อย่าดึงเกมอย่าดึงเกม เร็วๆอย่าดึงเกม
พี่บอกผมด่าผม ดูดิเบื้องหลังการถ่ายทำเป็นไงบ้าง ซุยหุ้ยไหม
โอ้โหสวยงามมาก
โอเคพอไป นู่นไปเลี้ยงนู่น เลี้ยงยี่สิบสี่ตรงนู่น
เริ่มต้นใหม่จากจากหนึ่งร้อยเป็นศูนย์ โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยวะ
น่ากลัวอีกแล้ว มึงดูดิเอาเอาเอาว่ามึงดูดูความน่ากลัวในในบ่อนี่สิมึงว่าน่ากลัวดูดิเบื้องหลังเป็นไง ดูดิ มาดูนะ
มาดูทุกคน
คุณไม่ดูคุณจะเสียฟอร์มนะมันตักไปเท่าไหร่ที่มันถึงนี่เนี่ยคุณดูที่ช่วงบ้งลงไปไปนู่น ประมาณเกือบสองเมตรอ่ะ เมตรครึ่งประมาณนี้โดยประมาณอ่ะอ๋อเห็นไหมเบื้องหลังของคุณเวลาคุณอัดลงไปเห็นไหม ซุยหุ้ยมาดิแล้วโอ้โหทำไมตักนี่หนักกว่านี้อีกลูกพี่
อันนี้อาการอัด
นะครับ
มาบ่อนี้ต่อ
อันนี้อุตส่าห์บ่อยนะถ้าเกิดไม่บ่อยเนี่ยนะ
อย่าพึ่งทงเทง
ไม่ได้เลยนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แล้วตัวอะไรมันก่ออยู่ฝาขอบตรงนั้นน่ะ The hell อย่าบอกว่าเป็นปีเตอร์หมดเลย
ตักเลยคิมตักเลย ตักเลยโฟกัสตักเลย ไม่ต้องย่าน
อยู่อยู่
ไปเลยตักเลย
ยอด ถือว่าผมทำให้คุณดูแล้วนะ
ตักเลย
ฝึกวิทยายุทธให้แล้วนะพี่
เลย
ถือว่าฝึกวิทยายุทธให้แล้วนะ เฮ้ย อย่ามาปองปองแปงแปงกับผมไม่ได้นะ
ธรรมชาติ โอ้ยก้อนปองแปง
ไปทางนู้นลูกไปทางนู้นไปทางนู้นเลยอย่าให้มันหกทางนี้ลูก โอ้ยดูท่าน
มันมีก้อนด้วย
ช่วยมึงไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันก็เปิดเปิดเปื้อนไปเรื่อยเนี่ยมันใช่ไหมเปื้อนไปเรื่อยแล้วเนี่ยนี่ผ้าเนี่ยเอาไปซักเลยนะ
จะไปทำอย่างนี้ทำไมโอ้ยหนอ
แล้วก็ไม่นอน
ไม่อยากดูเลย
โง่ไง ทำไงได้คนโง่ ไป
ไปเอาคู่มา ไปทำให้มันยากทำไมเดี๋ยวนี้
นี่ บอกมันเพื่อปรุงแต่งไงพวกนี้ ทางนู้น มันทำมันรังเกียจหรือพวกมึง มันเป็นรังเกียจของพวกมึง
มาต่อมาเป็นไง
อย่าให้มันหกลงพื้นอย่าให้มันหกลงพื้นขยับมา
ไม่ทำไมเป็นจุดอย่างนี้
กูบอกอย่าให้มันหกลงพื้น ที่มึงรัดปากไปนี่มันก็ได้อย่าให้มันหกลงพื้นเนี่ยรัดไปลูกรัดไปตรงนี้ อย่าให้มันหกลงพื้นอย่าให้มันหกลงพื้น อย่าให้มันหยดลงพื้นปูนน่ะเห็นไหม
เดินอ้อมเข้าป่าเอาเดินลัดป่าเอา
เดินรัดปากลูกเดี๋ยวมันจะเหม็นไงเดี๋ยวต้องล้างอีก เหี้ย พูดภาษาไทยไม่ค่อยเข้าใจว่ะ
ไปอินเดีย
อืมมันมีไม้ได้ไง
นั่นแหละมาต่อตรงนี้ก๊อกนี้
ว่าแต่ทำไมเหมือนน้ำบาดาล
มามาทาง
ก๊อกนี้ลูกเสียบจึ๊ก เนี่ยไปเรียงอยู่นู้นไปอย่ามาใกล้ๆมันแออัดลูกมันร้อนไปตรงนู้น
ตามคุณ
แค่นี้แหละก็พอละ แค่นี้ก็โอเค เอาวางวางวางเอาวางวางสลองบอง เปิดน้ำสวดเปิดเลย นั่น ต่อดิต่อไหม สายมันสั้น หมุนออก ไปทำไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาขี้ทาหน้ามาดูนะเชื่อไหมน่ะน่ะเห็นไหมเห็นไหม อ่ะยืนยืนเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเดี๋ยวพ่อจะโปรยน้ำอมฤตให้ลูกแล้ว
เอาเร็ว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 
เป็นไงล่ะ
เอาเร็วเร็ว
เบื้องหลังการการเล่นขี้แล้วเราก็จะเล่นน้ำต่อลูก
เอาเดินเข้ามาเรียงเรียงกัน
อ่ะ
ไปเข้าไป
อ่าล้างมือล้างไม้ดีๆเอาถูเอาวางลงเอาวางลงไม่ต้องยก
เร็วเร็ว อย่าไปพลาดนั้นหนู รับไม่ไหว
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยอย่าดึงอย่าดึงลูกอย่าดึง
พลาดบนแท้งอยู่
พ่อดึงยังไม่ไหวเลยอันนั้นน่ะ
ไปเดินเข้าไป
อ่ะ
โอ้ยพี่จ๋า
พ่อดึงยังไม่ไหวเลย
ไม่แซง
นั่งลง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 กันเออน้ำมันจะได้นี่ นั่งลงนั่งลง นั่งลงหลับตาถูหัวนั่งลงดินั่งลงไว้นั่งลงไว้ จะพรมน้ำมนต์ให้
โอ้น้ำมนต์โอ้น้ำมนต์โอ้
อ่า นั่นแหละถูหัวถูหัวไป
ช้างผมผม
เออ เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำกันอีกเที่ยวหนึ่งลูก
โอ้ยเย็น
เอาแค่ตรงนี้ก่อนให้มันขี้ติดมือติดตัวเราให้มันออกไปก่อนลูก
รับน้ำมนต์มา
หยาบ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  พี่มาทางนี้ดิหนูนั่งนั่งหน้านี่
รับน้ำมนต์ครับรับน้ำมนต์ทุกคน
นั่นแหละถูหน้าถูมือถูแข้งถูขาถูผ้าถูผ่อน อ่า สมาเลกโตระมาเรกโตยระมาลอยกแตงลอยตุยตุยตุยละมาลอยตละยามาลาตโล ถูมือถูขาถูผ้าถูผ่อนนั่นแหละ ที่ที่มันติดตัวเราไปเลยเราไปอาบน้ำเลยส่งน้ำให้สะอาดชื่นใจ very good แล้วก็เดี๋ยวไปเอาถังมาลูกของถังถังใครถังหนึ่งอ่ะสาระสาระมาลูกมา
ซาลา
สาระมาลูกมามานี่หน้านี่
มา สาระกับทงเทงไปทง
ซาลามาเลกู
ตรงแทงมาลูกมา เร็วเร็วนั่งลงลูกนั่งลง
มาเร็วเร็วเร็ว
ขี้ขี้
เออ
ก็เออ
ล้างไม้ล้างมือล้างหน้าล้างตา
ขี้
เร็ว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 
ลูกแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำ
อย่าลีลา
โลก
ไปอาบน้ำอาบน้ำให้
หนาว
นั่งลงทงเทงนั่งลง
สบายชื่นใจ
ใส่แว่น
โล่งจมูกนี่เห็นไหมล่ะโอ้โหสาระนี่ได้บุญเลยเนี่ยหายไข้หายป่วยเลยลูกนี่เห็นไหม
ใส่แว่นกันนะ
แม่งบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เลยชิบหายปฏิสัมภิทายานโผล่มาจากบ่อขี้ไอ้ขี้โอ้โหไอ้สัตว์มาโผล่บ่อขี้ได้ไงวะไอ้กูกลับไปโผล่ที่อื่นต่อดีกว่า เหมือนท่านนท์ไง
ขี้ขี้ละลายหายหมด
โอ้โห หลงไปหน่อยเลยหาแล้วก็นึกว่าเพลินๆในสัตว์นิ่มๆนึกว่า
เอานั่งลงทงเทง
นึกว่าอ่ะหนกเนงมานี่ลูกมานี่มาใกล้ๆพ่อนี่
เนื้อเหี่ยวมากเลย
โอ้โหนั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง
ใส่แว่นตาอาบน้ำ
ทงเทง
ไปทองไปทองเนี่ยโอ้โหตูดตูดอีเจียว
เดี๋ยวอย่างนี้ไอ้ใครไปชนะ อ๋ออ๋อ